สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับในส่วนของวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลทุ่งพึ่งอำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายท่านผู้ชมหลายคนหลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับอยากจะได้ที่ดินแปลงเล็กนะครับแล้วก็มีในส่วนของทางน้ำผ่านและติดในส่วนของทางสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตขนาดใหญ่วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินเนี่ยเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับบนเนื้อที่4 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา ขายเหมาขายยกแปลงนะครับในราคา 650,000 บาทนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าเราลงมาจากถนนเส้น 3221 อุทัยธานีทับทันนะครับต้องบอกว่าในวันที่เราถ่ายเนี่ยเรายืนอยู่บริเวณหน้าแปลงที่ดินเนี่ยได้ยินเสียงรถเลยนะครับเพราะว่าห่างจากถนนลาดยางเนี่ยเพียง 800 เมตรเท่านั้นห่างจากในส่วนของตัวเมืองนะครับหรือว่าเขาสแกกังสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีนะครับโดยประมาณ 10 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็สำหรับที่ดินเนี่ยอยู่ในชุมชนนะฮะอยู่ในหมู่บ้านนะครับต้องบอกว่าเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะจากที่ผมได้มายืนรีวิวในวันนี้ก็ค่อนข้างเขินอายนะครับเพราะว่ามีชาวบ้านเนี่ยออกมาพูดคุยแล้วก็ซักถามนะครับว่าวันนี้มาทำอะไรกันนะครับในวันนี้เราก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูสำหรับที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์เป็นอย่างมากนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะได้ที่ดินปลูกบ้านทำสวนทำเกษตรสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 30 เมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับแล้วก็ลักษณะของดินเนี่ยเป็นดินที่ดีนะครับแล้วก็มีในส่วนของพื้นที่ที่สูงนะครับแล้วก็ สามารถที่จะพัฒนาได้นะครับไม่ว่าจะบ้านสวนหรือว่าโคกหนองนาเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปชมในส่วนของภาพมุมสูงกันก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราไปชมภาพมุมสูงนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณฝั่งตรงกันข้ามนะครับซึ่งผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงบรรยากาศนะครับแล้วเขาก็ทำในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเราสามารถที่จะตอกบ่อบาดาลได้นะครับแล้วเขาก็ต้องบอกว่าเขาใช้พื้นที่เนี่ยขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับปลูกพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็ตอกในส่วนของบ่อบาดาลนะครับทำให้เราได้เห็นของสภาพในพื้นที่นะครับว่าสามารถที่จะใช้ในส่วนของบ่อบาดาลได้นะครับตอกเพื่อที่จะทำสวนทำเกษตรแล้วดูสิครับเขาทำน่ารักมากนะครับเขาปลูกคะน้านะครับต้นหอมนะฮะ นิดเดียวเองนะครับกับพื้นที่ที่อยู่บริเวณตรงกันข้ามสำหรับแปลงที่ดินนะฮะทำในส่วนของ แบบนี้แหละนะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะอยากทำลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อที่แบบเป็นผักปลอดสารพิษมีมะเขือมีพริกนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปสู่บนถนนนะครับซึ่งเป็นถนนคอนกรีตซึ่งมีความกว้างถึง6เมตรนะครับเป็นถนนคอนกรีต ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เลยเข้าไปทางด้านในเนี่ยนะครับก็เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านนะครับซึ่งเราก็จะเห็นแล้วก็สังเกตได้จากภาพมุมสูง ในตอนนี้นะครับผมยืนอยู่บนนะฮะบริเวณหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะฮะ ซึ่งทางด้านของทิศตะวันตกเนี่ยหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ 55 ถึง 60 เมตรนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเห็นจากภาพมุมสูงเนี่ยก็จะคงมีคำถามว่าเอ๊ะในที่ของเราเนี่ยมีสระด้วยใช่หรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่ามีสระนะครับแต่ก็ไม่ได้ใหญ่อยู่ทางด้านขวามือนะครับก็คือในตอนแรกเนี่ย ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดผืนใหญ่นะครับแล้วเขาก็แบ่งในส่วนของพี่น้องนะครับแล้วก็คนนี้เป็น หนึ่งในเจ้าของนะครับเขาก็ได้รับมรดกมาบนเนื้อที่4ไร่1งาน60ตารางวานะครับแล้วเขาก็ ขุดสระกันไว้นะครับแบ่งพี่แบ่งน้องแต่เราไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพราะว่า ในส่วนตรงที่รถผมจอดเนี่ยเป็นดินนะครับที่เขาขุดขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่ได้ดำในส่วนของดินที่ออกไปไหนนะครับเราสามารถที่จะไถกบได้นะครับหรือว่าจะแบ่งปันกันในส่วนของน้ำก็ได้นะฮะ เนี่ยนะครับบริเวณตรงนี้จะมีลักษณะเป็นเนินเป็นภูเพราะว่ามีในส่วนของดินนะครับที่นำขึ้นมา ถ้าเราดูจากในแปลงที่ดินนะครับดูจากภาพมุมสูงก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้มีทั้งนาข้าวแล้วก็มีในส่วนของต้นมันณปัจจุบันนี้มีคนเช่านะครับ เดี๋ยวผมไล่เรียงนะครับ ทางด้านของทิศใต้เนี่ยนะครับที่จะได้ในส่วนของสระน้ำไปด้วยเนี่ยจะอยู่ทางด้านของทิศใต้ซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่170 เมตรนะครับก็จะได้ในส่วนของป่ามันไปด้วยนะครับนิดนึงนะฮะแล้วก็ยาวไปจนถึงทางด้านของทิศตะวันออก ในส่วนของทางด้านของทิศตะวันออกเนี่ยนะครับตรงที่ลูกศรผมปักเนี่ยนะฮะ ก็จะมีลักษณะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะนะครับซึ่งในณปัจจุบันเนี่ยก็มีในส่วนของน้ำนะครับที่ไหลผ่านบริเวณทางด้านท้ายซึ่งเราสามารถที่จะดึงเข้ามาใช้ประโยชน์ได้นะครับซึ่งผมก็วันนี้ได้เจอผู้เช่านะครับก็ได้ ข้อมูลนะครับว่าตรงนี้เป็นทางน้ำเข้าและทางน้ำออกนะครับซึ่งก็จะมีในส่วนของบ้านคนนะครับที่เข้าอีกถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับอยู่บริเวณทางด้านท้ายเนี่ยมีเพื่อนบ้านนะครับหลายหลังนะฮะถือว่าเป็นชุมชน แล้วก็แนวทางด้านเสาไฟนะครับบริเวณนี้จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับแนวนี้จะอยู่ที่140 เมตรนะครับเวลาที่ผมมายืน อยู่บนสถานที่จริงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ดินสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่30 เมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับแล้วก็ บริเวณทางด้านหน้า มีทั้งน้ำประปาและไฟฟ้านะครับแล้วก็รวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตที่เราสามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินได้ แล้วก็ผมเนี่ยนะครับ ลงมานะครับในส่วนของถนนลาดยางเส้น 3221 นะครับเข้ามาจาก ถนนลาดยางนะครับอุทัยธานีทับทันเข้ามาโดยประมาณ800 เมตรเท่านั้น ห่างจากตลาดสดอำเภอทับทันนะครับหรือว่าศูนย์ราชการนะครับเพียง7 กิโลเมตรห่างจากเขื่อนวังร่มเกล้านะครับจะอยู่ที่12 กิโล แล้วก็จะห่างจากตัวอำเภอหนองขาย่าง8 กิโล ไม่ได้ไกลในส่วนของตัวเมืองนะครับซึ่งเรากลับไปในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับเพียง10 กิโล ตอนนี้ผมกำลังเดินมานะครับที่ บริเวณในแปลงที่ดินอยากจะให้เห็นผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้เห็นในสภาพนะครับว่านาข้าวเนี่ยเขาก็ ปลูกได้ดีนะครับแล้วก็มีลักษณะ ได้ข้าวรวงที่ดีนะครับแล้วก็คนทำเนี่ยทำได้ดีเลยนะฮะแล้วก็ มุมนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า แปลงที่ดินเนี่ย ไม่ได้ต่ำนะครับไม่ได้ต่ำจากถนน นะฮะ แล้วก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับซึ่งจะได้ ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งทำไปนะพูดถึงฮะแล้วก็ถนนสวย ชาวบ้านเยอะนะครับแล้วก็ไม่ไกลจากเขื่อนวังล้มเกล้าไม่ไกลในส่วนของตัวเมืองนะครับเผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ อยากซื้อที่ดินเก็บไว้นะครับที่ดินแปลงเล็กปล่อยให้เช่าก็ได้ซื้อทำกำไรนะครับในวันข้างหน้าก็ยังสามารถทำได้นะครับราคาไม่แพงหรือว่าจะปลูกบ้านอันนี้เหมาะเป็นอย่างมากนะครับโดยว่าจะทำบ้านสวนหรือสวนเกษตร อันนี้ก็เป็น ในส่วนของ โต๊ะทำงานในวันนี้นะครับ เราก็จะอาศัยนี่แหละนะฮะในส่วนของต้นไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของต้นประดู่นะที่อยู่ในบริเวณของแปลงที่ดินนะครับ ถ้าใครซื้อก็อยากให้เก็บเอาไว้นะครับ เพราะในวันนี้อากาศเริ่มร้อนนะครับ เราก็ได้อาศัยในส่วนของร่มเงานะฮะ ของต้นไม้ต้นนี้ ตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่า ดินนะครับเป็นดินของสระที่ขุดขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายออกไปไหนนะครับเขาก็เอามาไว้ใน ทำมีลักษณะเหมือนคันนะครับ จริงๆเลยนะปรับปรุงสักหน่อยตรงนี้ปลูกบ้านได้นะครับตรงนี้สามารถที่จะปลูกบ้านได้แล้วก็ดินเนี่ยโอ้โห ถมสูงขึ้นไปเยอะเลยนะครับเนี่ย ดินไม่ได้ไปไหนนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้เดินทางมาจากกรุงเทพนะฮะโดยประมาณ200 กิโลนะครับก็ใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ถือว่าไม่ได้ไกลนะจากประสบการณ์ที่ผมได้ เดินทางเข้าออกกรุงเทพนะครับอยู่บ้างนะฮะ เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการในส่วนของภาพมุมสูงและรายละเอียดในแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับหรือว่าแปลงอื่นๆที่อยู่ในช่องของเรานะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาซักถามนะครับรายละเอียดได้ในทุกๆวันนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ อยู่ในทั้งประเทศไทยแล้วก็อยู่ในต่างประเทศด้วยนะครับวันนี้เราก็มีที่ดินแปลงเล็กมานำเสนอกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับแล้วก็เป็นที่ดินที่ ถ้าในมุมมองผมเนี่ยถือว่าสวยนะครับมีทั้งทางน้ำเข้าทางน้ำออกติดถนนคอนกรีตขนาดใหญ่นะครับแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านไม่ได้ห่างตัวเมืองแล้วก็ยังมีในส่วนของต้นไม้ใหญ่แถมไปด้วยนะครับก็จะเป็นนี่ต้นนี้เลยนะครับ เนี่ยต้นนี้ เอาละครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ